สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรู้สู้ภัยพิบัติค่ะซึ่งรายการนี้นะคะจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นตลอดปี 2555 นี้ค่ะดิฉันดารินคล่องอัคระนะคะก็จะมาร่วมกันดำเนินรายการกับรองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิตทุกวันเสาร์นะคะเวลา 17:10 น.ถึง 17:30 น.ค่ะและตอนนี้อาจารย์เสรีอยู่กับดิฉันแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์เสรีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะปีที่แล้วประเทศไทยประสบภัยพิบัติอย่างหนักมีมหาอุทกภัยเกิดขึ้นนะคะ
ครับ ใช่ครับ
สำหรับปีนี้เองตั้งแต่ต้นปีเราก็ประสบกับปัญหาใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะอาจารย์
ใช่ครับต้นปีเนี่ยก็หลายๆประเทศก็โดนหนักหน่วงเหมือนกันนะฮะประเทศไทยโดยก็โดนไปภาคใต้นะฮะโดยเฉพาะปีนี้เองอ่ะผมคิดว่าข่าวลือมาเยอะนะครับทางโหราพยากรณ์ก็ออกมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมทบอีกนะฮะเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าเอ๊ะเราควรจะทำยังไงดีนะฮะเราก็คงต้องมีสตินะฮะคนไทยก็ต้องมีสติตั้งอยู่บนความไม่ประมาทนะฮะแล้วก็
ค่ะ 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 ค่ะ
ข่าวสารข้อมูลนะฮะทางด้านวิทยาศาสตร์มีความสำคัญจากนี้ต่อไปนะครับ
ค่ะงั้นหลังจากนี้นะคะเราก็จะนำข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์มาวิเคราะห์ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมเพื่อที่จะสามารถรู้เท่าทันกับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราตลอดปีนี้นะคะ
ครับ ครับ ถูกต้อง ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ เราจะมาลองย้อนดูตั้งแต่ต้นปีกันก่อนค่ะตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2555 ก็ได้เกิดปัญหาขึ้นแล้วกับประเทศไทยนะคะเกิดน้ำท่วมหนักขึ้นในภาคใต้เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานรวมทั้งเรื่องของทั่วโลกเองก็ประสบภัยพิบัติตั้งแต่ต้นปีเช่นเดียวกันค่ะ
วันที่ 31 ธันวาคม 2554 วันที่ประชาชนกำลังร่วมกันฉลองวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แต่กลับมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศมาเลเซียตอนบนทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปมีฝนตกหนักหนาแน่นจนเกิดน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่และมีคลื่นสูง 2-3 เมตรกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานว่าพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากมี 10 จังหวัด 64 อำเภอ คือจังหวัดสงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส พัทลุง นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ชุมพร ตรัง และระนอง สร้างความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีน้ำป่าไหลเชี่ยวกรากกระแสน้ำคลองกลายพัดสะพานแบริ่งในตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำขาดและตลิ่งพังเสียหายหลายจุดทำให้ชาวบ้านกว่า 400 ครอบครัวถูกตัดขาด น้ำป่ายังไหลเข้าท่วมโรงพยาบาลหลังสวนอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรส่วนถนนที่ใช้สัญจรระหว่างกรุงเทพมหานครและภาคใต้หลายจุดรถเล็กไม่สามารถขับผ่านได้ ส่วนในต่างประเทศสัปดาห์ที่ผ่านมาออสเตรเลียสภาพอากาศที่ร้อนจัดทำให้เกิดไฟป่านับร้อยแห่งในเวลาเพียง 24 ชั่วโมงโดยเฉพาะในรัฐวิกตอเรีย และทางตอนใต้ของออสเตรเลียมีอุณหภูมิสูงกว่า 40 องศาเซลเซียส จีนเป็นอีกประเทศที่ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นในพื้นที่ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้หลังมีหิมะตกหนักโดยมวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมมณฑลกุ้ยโจวทำให้มีหิมะตกหนักใน 44 เมือง รัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกาซึ่งปกติเป็นรัฐทางใต้ที่มีแสงแดดปลอดโปร่งกลับมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นอุณหภูมิลดลงติดลบถึง 5 องศาเซลเซียสทำให้พืชผักและผลไม้ทั้งส้มและสตรอเบอรี่ซึ่งเป็นผลผลิตที่ขึ้นชื่อของรัฐถูกแช่แข็งความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศที่ทวีความรุนแรงขึ้นทั่วโลกทำให้เกิดการตั้งข้อสังเกตว่าในปี 2555 นี้ประชากรโลกจะยังต้องเผชิญกับภัยพิบัติต่อไปอีกหรือไม่
จะเห็นได้ว่านะคะหลายพื้นที่ทั่วโลกนั้นก็ประสบปัญหากับภัยพิบัติทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ของไทยหรือหลายประเทศทั่วโลกก็ประสบปัญหาน้ำท่วมรวมทั้งมีพายุหิมะเกิดขึ้นด้วยหนาวเย็นในพื้นที่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอาจารย์เสรีคะ
ครับ ครับ
ดูแล้ววิเคราะห์ว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเราตั้งแต่ต้นปีแบบนี้คะมีหลายคนกังวลมากว่าปี 2012 จะเป็นวันสิ้นโลกแล้วหรือเปล่าเพราะว่ามีโหราพยากรณ์หลายคนนั้นพูดถึงปีนี้ว่าอาจจะมีภัยพิบัติขนาดใหญ่เกิดขึ้นได้ค่ะอาจารย์
ครับคือผมก็คิดว่าเนื่องจากว่า เรื่อง 2012 นะฮะก็พูดกันมานานแล้ว
ค่ะ
นะฮะก็คิดว่าคงจะต้องตั้งสติ 255 ยังอยู่ในปีที่อิทธิพลของลานีญายังคงมีอยู่นะครับ
อย่างในรายงานเมื่อสักครู่นี้
ครับ
มีหลายพื้นที่ที่ประสบกับภาวะหนาวเย็นผิดปกติอย่างเช่นที่ฟลอริดาเป็นพื้นที่ที่ไม่เคยมีติดลบ
ครับ
5 องศาแบบนี้มาก่อนอันนี้เป็นเหตุการณ์ปกติไหมคะอาจารย์
ครับ อันนี้นี่ก็เป็นแปรปรวนแน่นอนนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะความกดอากาศสูงเนี่ยแผ่ลงมาก็เป็นอย่างนั้นนะเหมือนกันกับกรณีจีนเหมือนกันอยู่ดีก็ความหนาวเย็นก็มานะความกดอากาศสูงมาแผ่มาแรงก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นแต่เดี๋ยวเขาก็จะหายกลับไป
อืม ค่ะ อืม
นะแต่ของจีนนี่มันมีอิทธิพลของลานีญาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเป็นปีที่ปีอากาศเย็นอยู่
อืม
นะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเจออย่างนี้นะครับปีแล้วเขาก็เจอแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรากลับมาที่ประเทศไทยนะคะ
นะครับ ครับ
1 สัปดาห์ที่ผ่านมาภาคใต้หนักทีเดียวกับ
ครับ
ฝนตกและน้ำท่วมอาจารย์พอจะช่วยวิเคราะห์ได้ไหมคะว่าสถานการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยอีกหรือไม่ภาคใต้จะถูกน้ำท่วมซ้ำได้อีกไหมในช่วงนี้คะอาจารย์
ใช่ครับ ครับฮะเดี๋ยวเราลองมาดูนะฮะผมจะเตรียมภาพมาให้ดูนะฮะลองดูนะฮะขอขึ้นภาพเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือภาพแรกนะครับเป็นภาพที่ เป็นภาพจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาทะเลนะฮะกรมอุตุนิยมวิทยานะฮะก็คือก็มีการออกประกาศเตือนเหมือนกันนะฮะออกประกาศเตือนว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยภาคใต้จะมีปัญหาเรื่องคลื่นลมแรงแล้วก็มีฝนตกนะฮะภาพแรกนี่เป็นภาพของคลื่นนะฮะก็มีการพยากรณ์ออกมาขึ้นในระดับ3เมตรนะฮะระดับ3เมตรโดยเฉลี่ยนะจะมาปะทะชายฝั่งตะวันออกนะตั้งแต่ปัตตานีนราธิวาสไปจนถึงชุมพรนะช่วงนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยเนื่องจากว่าภาพล่างเนี่ยเป็นภาพของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็มีกำลังแรงตอนนี้ลานิญามันส่งผลกระทบมันทำให้แรงขึ้นได้ยังไงนะฮะจะเห็นว่าเวลาลมพัดมาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือนะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือลานิญาเนี่ยจะทำให้ลมสินค้าเขามีกำลังแรงขึ้นคือเมื่อไหร่ก็พัดมาจากทางตะวันออกเนี่ยจะสมทบกับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะตัวนี้ก็กำลังแรงนะพอแรงเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็เสริมกันก็ทำให้คลื่นเนี่ยสูงขึ้นแล้วก็เอาความชื้น
ค่ะ
ที่อยู่บริเวณชายฝั่งเนี่ยนะขณะนั้นเองอ่ะมีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ที่มาเลเซียด้วยนะก็เลยพัดลงมาปะทะทำให้ฝนตกหนักอิทธิพลของลานิญามีลมแรง
ค่ะ ค่ะ
ลมมรสุมก็แรงเพราะฉะนั้นมันก็เลยพัดเอาเมฆฝนตัวนั้นมาลงมาที่ประเทศไทยและก็มาเลเซียนะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะฮะเฉดสีแดงเหล่านี้ก็เป็นเฉดที่จะมีฝนตกหนัก
อืม ค่ะ อืม
นะอันนี้ก็พยากรณ์ ออกไปอย่างนี้นะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะฮะแน่นอนที่สุดนะการพยากรณ์เนี่ยเรายังไม่สามารถพยากรณ์ได้เฉพาะแห่ง
ค่ะ
ระดับหมู่บ้านได้นะเพราะฉะนั้นรายจังหวัดรายภาคเนี่ยเพราะฉะนั้นขณะนี้เองก็ต้องมีการปรับปรุงในเรื่องนี้ต่อไปนะทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะปรับปรุงประสิทธิภาพในการพยากรณ์ต่อไปนะครับครับเดี๋ยวลองมาดูฮะทีนี้
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนี้ต่อไปจะเป็นยังไงนะฮะก็คือ
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นสัปดาห์ต่อมานะเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของเราก็อย่างที่เรียนเราจะได้เพื่อจะเรียนให้ประชาชนเนี่ยทุกคนนะฮะเตรียมตัวนะทราบว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีการพยากรณ์นะไว้ตั้งแต่วันที่7นะถึงวันที่11นะฮะ
ค่ะ เตรียมตัวไว้ก่อน ค่ะ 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 ค่ะ
อันนี้เป็นแบบจำลองพยากรณ์ซึ่งเราก็คัดเลือกมาหลายๆแบบนะฮะคือความจริงแบบจำลองต่างๆเหล่านี้เราจะเป็นต้องดูหลายๆแบบแล้วก็มาเทียบเคียงกันว่าอันไหนที่ส่งผลกระทบใกล้เคียงกันตัวนั้นเราก็จะใช้เป็นบทสรุปนะอันแรกก็คือเรื่องของลมนะฮะท่านจะเห็นว่าเป็นลูกศรอย่างเงี้ยนะฮะตั้งแต่วันที่7
ค่ะ
8 9 11เนี่ย
อืม
แสดงว่าลมเนี่ยยังมีกำลังอยู่นะฮะลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะลมมีกำลังอยู่มาปะทะนะเพราะฉะนั้นก็ประมาณสัก20
ค่ะ
นอตนะ20 นอตก็คือประมาณเกือบๆ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะที่ลมมีความสำคัญมากที่จะทำให้เกิดขึ้นสูงขึ้นมาได้นะประมาณ 2-3 เมตรช่วงนี้ยังต้องเฝ้าระวังนะแต่ว่ามาดูเรื่องฝนนะฮะอันนี้เป็นรองหนึ่งฝนเนี่ย
อืม ค่ะ
สัปดาห์หน้าเนี่ยฝนเฉดสีฝนนะฮะถ้าฝนสีม่วงเนี่ยก็ฝนจะตกประมาณสักประมาณเกือบ20-30 มิลลิเมตรนะเพราะฉะนั้นฝนไม่มีปัจจัยที่ความเสี่ยงเลยนะฮะสัปดาห์หน้านี้ก็จะปลอดจากฝนหนัก
อืม ไม่เยอะมาก อาจารย์คะแล้วส่วนแบบจำลองอื่นๆล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของฝนคะอาจารย์
ครับ ครับครับอย่างที่ผมเรียนนะฮะเราพยายามต้องใช้แบบหลายแบบจำลองนะภาพถัดมาเนี่ยเป็นภาพที่เป็นแบบจำลองของฝนสะสมนะฮะเราให้ความสำคัญกับฝนสะสมมากเพราะว่าเมื่อสะสมถึงปริมาณที่จะทำให้เกิดแลนสไลด์หรือแผ่นดินถล่มเนี่ยมีความสำคัญนะอันนี้เป็นแบบจำลองของโนแกปของอเมริกานะฮะแล้วก็ของญี่ปุ่นนะฮะสะท้อนให้เห็นว่าถ้าเฉดสีที่เป็นเฉดสีแดงสีม่วงเหล่านี้หมายถึงว่าฝนสะสมจะมากนะมากกว่า 100 มิลลิเมตรนะฮะซึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงได้นะฮะเราเห็นว่าไม่มีพาดผ่านประเทศไทยเลยนะฮะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นเฉดสีส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำเงินก็ฝนสะสมอยู่ในอัตราไม่เกิน40 มิลลิเมตรนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็แสดงเห็นว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยฝนจะไม่มีปัญหาและไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ไม่น่าเป็นห่วง อา ค่ะ
การพยากรณ์รายสัปดาห์เนี่ยมีความแม่นยำสูงนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สัปดาห์หน้าเราก็จะมาบอกว่าสัปดาห์ถัดไปจะเป็นยังไงนะเพื่อจะได้ท่านได้เตรียมตัวถูก
ค่ะ นอกจากเรื่องราวของภาคใต้ที่เรากำลังเป็นห่วงกันว่า
ครับ ครับ
จะเกิดเหตุอีกหรือเปล่านะคะ
ครับ
เรายังมีเรื่องของการพยากรณ์อีกซึ่งก็มีหลายๆคนนะคะที่กำลังเป็นห่วงเรื่อง 2012 นี่แหละแล้วก็
ครับ ครับ ครับผม
ปี 2555 เองเนี่ยก็มี
ครับ
โหรหลายท่านพยากรณ์ว่าอาจจะเกิดปัญหาได้กับประเทศไทยเรานะคะดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูรายงานเรื่องนี้ค่ะที่จะรวบรวมให้เห็นว่าทั้งโหรไทยและโหรต่างประเทศนั้นมองปี
ครับ ครับ
2555 นี้อย่างไรค่ะ
เหตุการณ์อุกาบาตพุ่งเข้าชนโลกแผ่นดินไหวแผ่นดินถล่มคลื่นยักษ์สภาพอากาศแปรปรวนที่ปรากฏในภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง 2012 จำลองให้เห็นภาพวันสิ้นโลกที่เชื่อกันว่าจะมาถึงในปีคริสตศักราช 2012 จากนวนิยายของโรแลนด์ เอเมริชภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเด็นอวสานโลกถูกพูดถึงไปทั่วโลกพร้อมกับคำทำนายที่มีการเผยแพร่ขึ้นก่อนหน้านี้โดยเฉพาะจากทฤษฎีของชนเผ่ามายาหรือชาวมายันซึ่งเป็นชนเผ่าโบราณที่มีความเชี่ยวชาญด้านการเวลาและดาราศาสตร์โดยนับตามปฏิทินแบบลองเคาท์หรือปฏิทินลำดับที่ 3 ซึ่งเป็นการคำนวณระยะยาวแบ่งได้ 5 ยุคและตอนนี้เป็นยุคที่ 5 ซึ่งเป็นยุคที่เริ่มต้นเมื่อ 5,000 กว่าปีมาแล้วและมาสิ้นสุดตรงกับปี 2012 พอดี โดยอาทิตย์ดวงที่ 5 จะเวียนมาบรรจบเพื่อก่อกำเนิดดวงอาทิตย์ครบ 5 ดวงในวันที่ 21 ธันวาคม คริสตศักราช 2012 ข้อมูลส่วนหนึ่งอ้างว่าคำทำนายไม่ได้บอกถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น อีกข้อมูลหนึ่งมีคำทำนายระบุว่าวันนั้นโลกจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งภัยธรรมชาติที่ทำลายทุกสิ่งไปจนถึงสงครามอภิมหาโลกาวินาศที่จะทำให้ไม่มีใครมีชีวิตรอด ในทางดาราศาสตร์มีการพูดถึงการกลับขั้วของแม่เหล็กโลก
Solar flare is
เกิดจากปรากฏการณ์การระเบิดในระดับพื้นผิวของดวง
They become bigger and more common,
อาทิตย์ โดยเชื่อว่าปี
and that increases the chances that
2012 จะเกิดจุดบนดวงอาทิตย์มากที่สุดและสนามแม่เหล็กบนดวงอาทิตย์จะแปรปรวน
a solar flare is basically the sun
มากที่สุด
ranging from minutes to hours.
เรียกว่า solar maximum
Large flares
และในบางทฤษฎีบอกว่าช่วงเวลานั้นดวงอาทิตย์จะโคจรมาอยู่ในแนวเดียวกับดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ซึ่งจะส่งผลต่อจุดดับของดวงอาทิตย์อย่างมหาศาลที่จะทำลายล้างโลกได้ อีกข้อมูลหนึ่งระบุว่ามีดาวนิบิรุที่ลือกันว่าวันที่ 21 ธันวาคม 2012 จะโคจรเข้ามาใกล้โลกมากๆและเป็นเส้นตรงพอดีนอกจากนี้ยังมีข้อมูลทางธรณีวิทยาว่าปี 2012 เป็นปีที่ supervolcano หรือภูเขาไฟใต้น้ำครบกำหนดเวลา 74,000 ปีที่จะมีการระเบิดตัวเองขณะที่ด้านโหราศาสตร์มีโหรไทยหลายคนออกมาทำนายดวงเมืองว่าจะเกิดภัยพิบัติภายในปีนี้เช่นสุริยุปราคาวงแหวนในวันที่ 21 พฤษภาคมจะเกิดภัยพิบัติจากแผ่นดินอาจเกิดแผ่นดินทรุดแผ่นดินไหวและรุนแรงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงพฤศจิกายน แม้จะมีหลายทฤษฎีทางโหราศาสตร์จะคาดว่าปี 2012 จะเป็นปีสิ้นสุดของโลกซึ่งอาจทำให้คนส่วนใหญ่เริ่มตระหนกแต่ในแง่วิทยาศาสตร์ก็ยังคงมีข้อถกเถียงว่าภัยพิบัติหลายอย่างยังคงไม่มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นได้ตามคำพยากรณ์ที่ออกมา
ดูจากคำพยากรณ์ทั้งหลายแล้วน่าเป็นห่วงทีเดียวนะคะอาจารย์คะ
ครับครับ
ดูทั้งปี 2012 ปฏิทินมายันบอกว่าจะเป็นวันสิ้นโลกแล้วในเดือนธันวาคมนี้
ครับผม ครับผม
ที่จะถึงนะคะ
ครับ
รวมทั้งโหรไทยเองหลายๆท่าน
สายสำนัก
ก็เป็นห่วงเหลือเกินว่าจะมีน้ำท่วมหนักกว่าเก่าจะมีหลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้น
ก็เป็นห่วงครับ ฮะ ครับ
ถ้าวิเคราะห์กันในเชิงวิทยาศาสตร์มีความเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับคือก่อนอื่นผมคิดว่า เราต้องมีสตินะฮะ ข่าวลือหรือว่าสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาหาเราเนี่ย ตัวเนี้ยนะฮะเราแน่นอนที่สุดนะเราก็คงไม่ต้องไม่ปฏิเสธ 100% ก็รับฟังแต่รับฟังและใช้วิจารณญาณนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามรวบรวมนะฮะทางด้านโหราศาสตร์เนี่ยเขาพูดยังไงนะฮะแล้วเราก็มาประกอบด้วยเหตุด้วยผลทางวิทยาศาสตร์มันจะเป็นจริงไหมตามนั้นนะฮะภาพนี้ก็เป็นภาพที่พยายามจะรวบรวมมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีสองภาพนะฮะทางซ้ายเป็นโหราศาสตร์ทางขวาเป็นวิทยาศาสตร์แล้วก็เฉดสีเหล่านี้นะฮะให้ท่านผู้ชมทางบ้านสังเกตสีนะฮะสีฟ้าอุทกภัยน้ำเงินนี่วาตภัยคือลมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สีเหลืองแก่ๆนี่เป็นภัยแล้งนะฮะสีส้มก็คือแผ่นดินไหวหรือสึนามินะฮะ
ภัยแล้งค่ะ ค่ะ
แล้วก็สีขาวอันหนึ่งก็คือว่าที่ไม่สามารถจะบอกได้เลยนะฮะมันก็วิทยาศาสตร์บางครั้งไม่สามารถทำนายได้ก็มีเหตุการณ์นะฮะเพราะฉะนั้นเราลองมาดูก่อนฮะ
อืม ค่ะ โหราศาสตร์ว่ายังไงบ้างคะอาจารย์
ในแต่ละเดือนนะฮะมกรากุมภานะเป็นร้อยเราจะเห็นนะถ้าสีเทาๆอย่างนี้ก็ไม่มีคำพยากรณ์นะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า
ค่ะ
โหราศาสตร์เขาว่าอย่างไงนะฮะในเรื่องของอุทกภัยนะฮะก็
ค่ะ
เริ่มมีมาเลยนะฮะกุมภามีนานะฮะแล้วก็มามิถุนาไปจนถึงธันวาเลยนะฮะปีหน้าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
กุมภามีนาค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็มาดูฝั่งนี้นะแล้วอุทกภัยล่ะทางด้านวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
ว่าอย่างไงนะวิทยาศาสตร์ก็
ค่ะ
สภาพออกมาแล้วตรงกันในเดือนมีนานะฮะมีนานี้จะเกิดเหตุการณ์น้ำท่วม
อืม
ความเสี่ยงสูงมากสำหรับภาคใต้นะสะท้อนถึงว่าอะไรสะท้อนถึงว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมภาคใต้ในเดือนมีนา
อืมค่ะ ค่ะ
เป็นปีที่ลานิญายังคงมีอิทธิพลอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์เขาก็มองว่าในเมื่อมีอิทธิพลอยู่เนี่ยก็จะส่งผลกับปีนี้เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระวังนะฮะ
อืม ต้องเฝ้าระวังนะคะสำหรับภาคใต้ค่ะ
ครับนะครับ ถูกต้องฮะหลังจากนั้นสิงหา นะจนถึงพฤศจิกานี่ก็ยังซ้อนทับกันอยู่นะฮะ
ค่ะ
แสดงเห็นว่า
มีแนวโน้มน้ำท่วมเหมือนกันเหรอคะอาจารย์
เรา ถูกต้องก็เราต้องระวังเพราะว่าอะไรเพราะว่าพายุนั่นเองพายุเป็นสิ่งที่เป็นปีลานีญาที่พายุเนี่ยจะเกิดขึ้นมากกว่าค่าเฉลี่ยนะฮะ
อืม มากกว่าปีที่ผ่านมาไหมคะอาจารย์
ตอนนี้เรายังบอกไม่ได้นะแต่ว่าค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณนะฮะ31 ลูกนะฮะเพราะฉะนั้นปีนี้เองนะฮะพายุเข้ามาแล้วณวันนี้นะฮะ
อืม
พายุเข้ามาแล้ว40 ลูกนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งว่าปีหน้าหรือปีนี้เองก็จะเข้ามาอีกนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือ
ค่ะ ค่ะ
อุทกภัยนะฮะสำหรับ วาตภัยนะฮะจะเห็นว่าก็มีซ้อนทับกันอีกนะฮะวาตภัยนะส่วนใหญ่จะเป็นก็เดือนกันยาตุลานะฮะก็เช่นกันนะกันยาตุลานี้ก็จะมีเหมือนกันแต่เราก็ดูว่าสถิติปีที่แล้วนะฮะเนื่องจากว่าปีเป็นปีอิทธิพลของปีลานิญาเพราะฉะนั้นพายุก็จะเข้ามาจำนวนใกล้เคียงกันนะฮะจะมากหรือน้อยก็ต่างกันไม่มากเพราะฉะนั้นสถิติพายุที่เข้ามาปีที่แล้วนะก็บริเวณนี้ฮะ
ค่ะ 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 ตั้งแต่กรกฎาคม
กรกฎาสิงหากันยานะฮะ
ค่ะ
เข้ามานะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เองก็เป็นปีที่เราจะต้องเฝ้าระวังอยู่นะฮะว่าพายุจะเข้ามา
ค่ะ
จำนวนที่จะสร้างความเสียหายในเรื่องอุทกภัยได้ไหมนะฮะ
ภัยแล้งล่ะคะอาจารย์สีเหลือง
นี่ ครับเพราะฉะนั้น ถูกต้องฮะในขณะที่ปีเราคิดว่าเป็นปีลานิญาปีน้ำมากนะแต่บางเดือนเนี่ย
อืม
ทางวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าบางเดือนเราอาจจะมีฝนตก ไม่คือง่ายฝนตกน้อยก็มีเช่นกันนะฮะ
ค่ะโหราศาสตร์เขาก็บอกว่ามีภัยแล้งเหมือนกัน
ใช่ครับมีไฟแรงเหมือนกันนะฮะก็ลองดูนะฮะเฉดสีที่ทับกันนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนะฮะอย่างน้อยๆนะฮะก็มีเดือนมกราแหละฮะก็คือเดือนนี้แหละนะฮะฝนอาจจะไม่ค่อยมีมากนักแล้วก็
ค่ะ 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 ค่ะ
ทางวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าจะมีฝนทิ้งช่วงประมาณมิถุนากรกฎา
ค่ะ
นะทางวิทยาศาสตร์ว่าอย่างนั้นนะฮะนี่ก็คือก็ต้อง
อืมค่ะ ค่ะ
คือนี่คือความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะฮะสุดท้ายเองนะฮะเป็นเรื่องของสีแดงก็คือแผ่นดินไหวและสึนามิซึ่งโหราศาสตร์นี่เกือบทุกค่ายเลยนะฮะ
ค่ะ สีแดง แผ่นดินไหว ค่ะ โอ้โหเยอะเลย ค่ะ
จะเจอกับแผ่นดินไหวสึนามิ
ตั้งแต่
ใหญ่นะ
มกราคมไป
ครับตั้งแต่มกราคมเลยไปถึงธันวานะฮะถึงนี้เพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่เรียนวิทยาศาสตร์เป็นสีขาวหมดเลยบอกว่า
วิทยาศาสตร์ล่ะคะ
เราไม่สามารถจะคาดการณ์ได้นะในเรื่องแผ่นดินไหวเพราะฉะนั้นพร้อมที่จะเกิดได้ทุกเมื่อขณะที่เรายืนอยู่ขณะนี้ก็มีโอกาสเกิดนะเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดวิทยาศาสตร์ให้ความสำคัญคือว่าการที่จะเตรียมพร้อมรับก็คือ1กรณีแผ่นดินไหวนะฮะก็ต้องสร้างอาคารที่แข็งแรงนะฮะตามกฎกระทรวงที่เขาประกาศแล้วนะฮะเมื่อปี
อืม ค่ะ ค่ะ
250นะฮะ
อืม
อันที่2คือว่าถ้าเกิดจะเกิดสึนามิเนี่ยแผ่นดินไหวก็ควรจะมีความรุนแรงมากกว่า 7.5 ริกเตอร์นะฮะแล้วก็ถ้าเราอยู่บริเวณนั้นเนี่ยเราก็หนีสถานเดียวนะฮะอย่างใช้ประสบการณ์ของญี่ปุ่นที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาปีแล้วก็คือเขาก็ต้องอาศัยระบบเตือนภัยและก็ระบบการหนีภัยที่มีประสิทธิภาพแต่แม้มีเป็นประเทศที่มีระบบเตือนภัยที่มีประสิทธิภาพแต่ก็ยังมีผู้เสียชีวิตกว่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
20,000 คนไปนะครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะและสัปดาห์หน้าเราก็จะมากลับมาพูดคุยกันใหม่ในเรื่องของภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้น
ครับผม ใช่ใช่ครับ
ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะและในสัปดาห์หน้านะคะเรายังจะมาพบกับรายการรู้สู้ภัยพิบัติได้นะคะในเวลา 17:10 น.จนถึง 17:30 น.อย่างนี้ละค่ะและก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กๆและเยาวชนที่รู้สู้ภัยพิบัติเหมือนกันเพราะว่าในวันเสาร์หน้านั้นเป็นวันเด็กแห่งชาติด้วยนะคะวันนี้ดิฉันดารินคล่องอัคระและรองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิตขอลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ